สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โช คุณธรรมนะครับผม ในคลิปนี้จะเป็นเอ่อก็กะจะทำทำสักพักครับแต่ว่ายังไม่มีเวลาเลย เลย ก็จะนะครับก็วันนี้ได้มาทำแถมแถมมันปล่อยในเรื่องมาแล้ว <laughs> ด้วย ซึ่งไอเรื่องที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือเป็นตัวตัวอย่างเลยครับ
スピンオフ。
ゼンカイレッド大将軍。誰？やっぱりリーダーは赤に限る。
早速主役交代中。
なんだって？やっと戦隊らしくなってきたノーマル。
ガオン、行くよ。動画配信プラットフォームテラサでさんがつにじゅういちにちからにわ連続公開。
真のゼンカイジャー、俺が作る。
ใช่แล้วครับนี่คือตัวอย่าง สปิน ออฟ ของคิไคเซไตเซไคเจอร์นะครับผมเอ่อจะไปซุปเปอร์เซนไตก็ไม่ค่อยมีสปินอุง สปิน ออฟ อะไรเท่าไหร่นะนามาเบียแต่เอ่อนามาเบียแต่นี้ซึ่ง สปิน ออฟ เกี่ยวกับเอ่อการมาของหมอนี่เลยครับ เซนไคเรส กูก็ไม่รู้ว่ามาจากมึงมาจากไหน <laughs> เอ้ยนะครับผมได้ ได้มาซึ่งมีรูปร่างหน้าตาคล้ายเซไคเซอร์มากๆแต่ว่าเป็นสีแดงครับผมซึ่งมันดูคล้ายอากาศเรนเจอร์มากเลยดูเหมือนกว่าไอ้เจ้าเซไคเจอร์อีกไงไอ้เซไคเจอร์เนี่ยเหมือนเอาบิ๊กไวกับอากาศเรนเจอร์มาผสมผสานกันแต่นี่เออเหมือนจะจ๋าอะไรแถมเท่กว่าย่อย <laughs> ซึ่งคนแปลงร่างก็คือเออคนนี้นะผมกูก็ไม่รู้ว่าในเรื่องในเรื่องมีชื่ออะไรในในเรื่องชื่ออะไรวะเออผม เออเออ หากใครจำหน้าใครนะ ก็จะนึกถึงเพลงนี้หรือเปล่า
あちこちと落ちた君の駅まで導けイマジネーション。完全無欠忍術で歌えばニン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 、明日も引っ張れさあ頑張れ。なんじゃもんじゃ。
ก็เห็นเพจเจฮีโร่จากเขาบอกว่าว่าอย่างนี้เลยครับผมอ่านเอาไว้แล้วกัน <laughs> ครับผม อ๋อ ซึ่งเซนไคเรสตัวนี้ครับผมจะมาปรากฏตัวใน ในในในเซนไคเจอร์ภาค สปิน ออฟ นะครับผมไม่ได้ปรากฏในภาคนะครับผมซึ่งเขา อ่าซึ่งการปรากฏตัวแล้วทำให้ หนึ่งในเซไคเจอร์อย่างเซไคกาออนหรือคิคานายกานี่กลายร่างเป็นมนุษย์ได้ครับนี่คือร่างมนุษย์ของของเซไคกาออนนะครับผมอ๋อ หน้าหน้าแม่งคล้ายไอ้เจ้าไอ้เจ้ายูโตหรือไอ้มาเรเดอร์เซโลนอสเนี่ยไม่รู้ <laughs> ซึ่งไม่ใช่แค่กาออนนะครับผมรวมถึงเซไคมาจินด้วยก็จะมีร่างมนุษย์เหมือนกันร่างมนุษย์จะออกมาเป็นไงวะน่ารักไปเนี่ยอ่า ส่วนจูรันกับบลูนนี่นี่ไม่รู้ร่างมนุษย์จะออกมาเป็นไงครับผมหรือหรือแค่กาออนกับมาจินเนี่ย <laughs> ก่อนหน้าก็ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะครับขอบอกตามตอนเลยว่าไอ้เซไคเล็กนี่มันดูเท่กว่าเซไคเจอร์ไปเลยนะเออแต่ยังไงก็เท่กันสองทั้งสองคนแล้วแหละ การแต่งตัวของเขานี่สไตล์อาจจะคล้ายอาจจะคล้าย ไคโจเซียชินนะครับผมหรือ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 ไอ้ไคโจเซียชินเป็นใครอะครับก็เขาก็คือ อากาศเรนเจอร์แน่ครับผมสีแดงคนแรกในประวัติศาสตร์เออคือ เนี่ยขายซะละเออเนี่ย ขายซะละเกิดเออ เขาเป็นใครกันแน่เป็นลูกชายของอากาศเรนเจอร์ป่ะเอ้ยไม่สิอากาศเรนเจอร์อายุอายุตั้งเออหน้าเป็นรุ่นปู่หน้าเป็นหลานป่ะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเออเออ ไอเซนไคเจอร์นี่แม่งออกมาได้แค่สองตอนไปเกิดจะปี spin-off เหรอยังไม่ครบท่ากันเลยเลยรีบรีบโดดสู่ไปไหมเนี่ยอ่ะอ่ะ อ่ะตอน อ่ะคงอ่ะคงไม่ใกล้ถึงตอนจบเลยเนี่ยใช่ไหมฮะเห็นจะตอนเซเบอร์ตอนฉายใหม่ๆเนื้อเรื่องเข้มข้นจนคนบ่นว่าอ่าเอ้ยเอ้ยทำไมมันดูเข้มข้นเลยว่าอย่ากับอย่ากับใกล้ตอนจบแล้วแหละซึ่งเออซึ่งเออมันก็ห้าเซเบอร์ก็จะห้าสิบก็ห้าสิบตอนแหละ แต่แค่ดำเนินเรื่องแบบเข้มข้นหนักไปไหน ก็เป็นไงก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมไม่ค่อยได้ทำเลย ไอ้จนนี้ขี้เกียจเกินมัวแต่อ่านการ์ตูนอ่านมังงะจากมือถือเนี่ย <laughs> อ่าอ่าโดยเฉพาะไปตูน <laughs> ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปสั้นเหลือเกินคลิป คลิปสั้นเกินเหมือนเป็นคลิปด่วนนะ แต่ แต่จริงก็กะจะทำอะไรแล้วหรอแต่ไม่อะไร และอีกอย่างและอีกอย่างวันนี้ก็เป็นวันฉายของขบวนการอัศวินไดโนเสาร์รีโซเจอร์นะครับผมที่ฉายในทางช่องเก้าการ์ตูนแล้วภาคไทยนะ อ๋อ อ๋อจะไป อ่าอ๋อว่าไปติดตามด้วยนะครับหรือจะดูผ่านช่อง YouTube การ์ตูนคลับได้แล้วก็ผมนะอุดหนุนลิขสิทธิ์กันด้วย ฐานะขอตัวลาไปก่อนได้ไว้พบกันในคลิปหน้าบ๊ายบายว้าว
感じてクマロジーワクワク初めてが止まらない。だからガンガン頑張れそうさ、勇気なら乗りに諦めない歯車で心動かして機械戦隊全開じゃ。